ทำไมอันนี้คือเราว่ายน้ำอยู่เดี๋ยว เอาไว้สิ ว่ายเอาแล้วไงครับ ฮัลโหลสวัสดีกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATHI STUDIO วันนี้เรามาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันนะครับ นี่ วันนี้เปิดกล้องนะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม มันถึงเป็นแบบนี้ครับ เพราะว่า โอ้ คืออันนี้เป็น world เก่านะครับที่ world มันเสียไปตอนนั้นแล้วก็เลยก๊อป seed แล้วก็เอามาเล่นใหม่นะครับ คือมันเข้าได้อยู่แหละแต่ว่า Nether ไปโผล่บนโลกแบบ อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เลยก๊อป seed มาแล้วก็เอามาเล่นใหม่นะครับวันนี้เราจะมาขุดเหมืองกันเนาะก็พยายามทำให้บ้านมันคล้ายๆเดิม คล้ายเดิมไหมก็ไม่รู้ world เก่าก็ยังอยู่นะยังไม่ได้ลบทิ้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาขุดเหมือง ก็น่าจะขุดประมาณตรงนี้แหละมั้งอ่ะอันที่สำคัญเปลี่ยน skin ด้วยนะนี่ ไม่ใช่ตัวเดิมนะ ไม่ใช่ตัวเดิมนะ นี่ดูจะแข็งก็ได้เป็นสีขาว เนาะ เดี๋ยวต้องขุดเหมืองต้องการ pickaxe นิดนึง ทางลงตรงไหนดี ขุดมันลงอ๋อตรงนี้มันคือ ขุดหิน คือต้องการหิน diorite เสร็จแล้วเจอก็เลยขุดซะเยอะเลย ก็เลยได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลงตรงนี้แหละเดี๋ยวต้องนี่บันไดอยู่นี่ บันไดแล้วก็จะใช้เป็น diorite นะครับ สักประมาณ นี้เนาะ เรา เทคนิคดีนะครับเทคนิคการขุดเหมืองอันนี้เราก็ จะต้องลงไปให้สุดนะครับลงไปให้สุดเลย นะ เราต้องลงไปให้สุดขั้นตอนแรกครับลงไปให้สุดเพื่อเป็นการประหยัดเวลา ข้ามไปก่อนเลยครับ ยี่โอเคครับตอนนี้เห็นข้างล่างหรือเปล่า ตุ้ม เจอถ้ำจะไปยังไงล่ะครับ โอ้ลงมาแล้ว คือ <laughs> ลงมาทำไม อย่างนี้แล้วกันเนาะ อ่ะถ้ำตรงนี้มันก็อาจจะอันตรายนิดนึงตอนนี้เราอยู่ระดับ39นะครับ เราต้องลงไปต่อจนถึงระดับประมาณ5ประมาณนี้มั้ง จนกว่าจะถึงเบสล็อกครับ ไป ต่อ โอเคหลังจากที่เราลงมาถึง นี่จนมันถึง bedrock แล้วนะ ให้ขึ้นมา1ระดับครับ ตึบๆแล้วหลังจากนั้นครับขุดตรงไปเรื่อยๆก็ เมื่อกี้ลืมใส่หูฟัง นึกอยากหาไม่เจอตอนนี้หาเจอแล้ว แล้วก็ ตอนนี้ ขอปิด shader นะครับเพราะเราอยู่ใต้ดินแล้วมันจะมืด ที่ขุดก็จะพังแล้วเดี๋ยวขึ้นไปแปะบันไดก่อนเลยดีกว่า อู้เจอ redstone ด้วย เดี๋ยวแปะบันไดก่อน ไม่รู้ว่าบันไดเราจะพอหรือเปล่าแต่ว่าถ้าไม่พอแล้วก็มี diorite อีกเยอะอยู่ ขอให้พอเถอะ diorite นี่จะเผื่อเอาไปใช้งานอย่างอื่นได้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะไม่พอได้ขาเพิ่มอีกโถ ไม่พอเยอะไหม ก็ไม่เยอะไม่น้อย ค่าบันไดไม่ต้องค้ามาหมด เปลือง มาทำไมพอเดี๋ยวค่อยค้าเพิ่ม อันนี้มันก็ได้แค่12เองนะ12ขั้นไม่ได้พอ ตรงนี้ อ่ะไม่พออีกกี่ขั้นเนี่ยหนึ่ง อีกเยอะเลย ตึ๊บ อ่ะ28อ่ะไหนๆก็แล้วมาค้ามาให้หมดเลย ปาบ ไหนก็แล้วค้ามาให้หมดเลยก็ได้ ก็16ขั้น พอแหละอันนี้น่าจะพออยู่น่าจะพออยู่ ถ้ามันไม่พอทำไงเนี่ย นั่นไง โธ่อีดอไลท์แถว โอ้หัวมันติด นิดนึงนะ เดี๋ยว หัวมันติดอะ ขยายบันไดใช่ไหม อ่ะขยายก็ขยาย เอาทะลุตรงนี้อีก ทะลุตรงนี้อีก เอาขยายก็ขยาย ต้องขยายบันไดอีกใช่ไหมเนี่ย ต้องขยายตรงนี้ ไว้ทีหลัง ตอนนี้ เราจะมาขุดเหมืองไม่ใช่มาจะเราไม่ได้จะมาขยายบันไดนี่นะ ขุดเหมืองอ่ะเดินลงไปเอาเดินอะไรเนี่ย มา หลังจากที่เราลงมาข้างล่างเสร็จแล้วนะครับขุดตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวตรงนี้มี redstone เดี๋ยวค่อยมาขุด ตรงไปก่อน เชฟพอมาอย่างนี้ มาตรงนี้นะครับ ขุดเข้าไป เอาไม่นะตรงนี้มันมี redstone ขวางทางมา ค่ะ ไหนก็ละเตาเผาครับ เตาเผามาวางเลย เผาเหล็ก3ก้อนเดี๋ยวก็ ครับกล่องเก็บของนิดนึง ครับกล่องเก็บของเดี๋ยว งั้นตรงนี้ต้องตรงนี้โอเค เดี๋ยว ขอแค่3ก้อน ขอแค่3ก้อน เอา เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะ เจาะ รอเหล็กขอก้อนเดียวเท่านั้น ก้อนเดียวก็ปล่อยให้มัน ไม่ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอากล่องวางไว้นะครับเอาไว้ใส่ของ ใส่พวกหินพวกเหล็กพวกเนี้ย ฝากของไว้ในนี้ก่อน เอาวันนี้ไปด้วย เหล็ก มีสติ๊กไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม ครับที่ขุดเหล็กสิครับ เตียบ เฉียบ ตัวนี้ก็ฝากไว้ในนี้ก่อนสติ๊กเอามาไม้เอามาประตูมาทำไมลงเหมือง ต้นอ่อนด้วย สติ๊กเอามา สติ๊กเอามา ดินเก็บไป ชึบชึบโอเค แล้วก็ขุดเลยครับ ขุดตรงไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอลาวานะครับก็ มาเจอกันอีกที่คลิปหน้าไม่ใช่ จะปิดคลิปไวจัง เดี๋ยวขุดต่อไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว หวังว่าเราจะได้ diamond นะ
แต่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 
ถ้าได้ diamond เดี๋ยวกลับมาครับนี่ เจอเพชรแล้วครับขุดมา ถ้าเกิดว่าใครเล่น single player ขุดมาแค่3เม็ด ย้ำว่าขุดมาแค่3เม็ดนะครับ ขุดมาแค่3เม็ดนะ1 2 3ที่เหลือเก็บไว้ครับถ้าเกิดว่าใครเล่น multiplayer ขุดมาให้หมดนะ ก่อนที่คนอื่นจะมาขโมยถ้าเล่น survival แบบ single player ขุดมาแค่3ก้อนนะครับกลับไปกลับไปกลับกลับ นี่หรือบอกตรงนี้ให้เว้น2นะครับนี่เว้น2แน่นอนครับได้มา3ที่ขุด diamond สิคะนี่เฮ้เฮ้ เดี๋ยวหามุมสกินหามุมถ่ายรูปก่อน นี่เดี๋ยวอันนี้จะไม่ใช่ปกคลิปนะ แต่เดี๋ยวขอ screenshot ถ่ายรูปไปก่อนแชะ กำแล้วไงครับ เปิดโปรแกรมซูมอินเอาไว้ ช่างมันไม่ต้อง screenshot แล้ว ช่างมัน ที่ขุด diamond อย่าเพิ่งใช้เลยครับ
ตกก็ตกไปเลยเอาตก
เราจะขุดต่อไหมหรือปิดคลิป
เอาเข้าไปปิดคลิป
เอาว่ายน้ำดีกว่า ว่ายน้ำปุ๊บว่ายน้ำสิ ทำไมอันนี้คือเราว่ายน้ำอยู่เดี๋ยว เอาใหม่สิ ว่ายเอาแล้วไงครับ อะไร เดี๋ยว ขึ้นบกก่อน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว swim อยู่ไหน swim อยู่ไหน เอาแล้วครับว่ายน้ำไม่ได้ สวยแล้วไง เดี๋ยวดูเนี่ยว่ายน้ำไม่ได้ น่าจะบั๊กแล้วแหละ ดู ว่ายน้ำไม่ได้ช่างมัน ไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปตามหาหมู่บ้าน เดี๋ยวเบื้องหลังเดี๋ยวไปตามหาหมู่บ้าน NPC นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำฟาร์ม ธุรกิจเถื่อนกระดาษกันดีกว่า เนาะสำหรับคลิปนี้นะขอลากันก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย